ผมชอบแอด TikTok เนี่ยตรงที่มันไม่สูบเงินของบ้านฟ้าวันนี้วันที่ 4 ผมใส่งบไป 500 ถ้าเป็นบ้านฟ้านะรอไปหมดเลย 500แต่เนี้ยมันไม่สูบเงินเหมือนบ้านฟ้านะดูดิใส่ไป 500ไอ้ตัวเนี้ยกินไป 94 ตัวนี้กินไปแค่ 50โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ รวมถือว่าโอเค ก็มีการซื้อ 4อันเนี้ย <laughs> ผมก็งงนะว่าเขาแบบเริ่มต้นชำระเงินแต่เขายังไม่ซื้อ แต่ก็ยังมีลุ้นนะ ถ้าเกิดเขาจ่ายเงินก็คือเราก็ได้ตังค์อย่างไอ้ตัวเนี้ยเมื่อเช้าอ่ะ ซื้อไป 1เริ่มต้นชำระเงิน 3ตอนนี้ซื้อ 3แล้วก็รอเริ่มต้นชำระเงิน ก็รอลุ้นให้เขาซื้อมันก็ดีนะเขาอาจจะแบบตัดสินใจอยู่อะไรอย่างเงี้ย โดยรวมถือว่าโอเคนะ บางตัวเนี่ย CPM ต่ำมากเลย CPM ต่ำอ่ะมันจะให้เราจ่ายเงินไม่แพง จ่ายเงินไม่แพงแล้วก็ มันจะนำส่งดีอย่างเนี้ย1,000วิวจ่ายแค่36 บาท คือว่าคุ้มมากได้วิวได้อะไรไปเนี่ย